ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสวัสดีพี่มอนด้วยครับ
ค่ะสถานการณ์ของตลาดในตอนนี้เองนะฮะโอ้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อืม ครับก็
บรรลุแล้ว
เห็นมี
Take profit
รายงานข่าวนะว่าเหมือนเรากับสหรัฐน่าจะจบแล้วครับสำหรับ
ค่ะ
การเจรจาการค้าในรอบนี้เนาะแล้วก็เห็นมีรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ากัมพูชาเองก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเหมือนกันแต่ว่าไอตัวปัญหานี้ก็คือไอตัวภาษีว่าเราได้เรทเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ออกครับพี่มอนเพราะฉะนั้นตลาดก็คงต้องรอดูด้วยสักพักหนึ่งกันครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมา บอกนักลงทุนวันนี้เองเนี่ยก็คือบอก จะมาบอกว่า คือถึงวันนี้มันออกมาแบบดีมากๆถึงขั้นแบบ 18-17% อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะเริ่มมีแรงขายทำกำไรได้ครับเพราะว่าถ้าเราลองไปดูเนี่ยหุ้นหลายๆตัวเนาะมันขึ้นมาแบบ เรียกว่าราคาสูงกว่าช่วงที่เขามีการประกาศ tariff รอบแรกไปแล้วด้วยซ้ำครับพี่มอนอย่างITC เองเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากแล้วเลยวันที่ประกาศภาษีระดับสูงๆไปแล้วด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้น ถึงถ้าผลมันออกมาดีแบบ 18-17% เนี่ยผมว่ายังไงก็น่าจะต้องเริ่มเจอแรงขายอยู่ดีครับอืม
ค่ะก็ลองดู
อืม
ขายได้ เรียก ทำกำไรจากที่ขึ้นมา200จุดเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า Sendex บ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นมา2สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าขึ้นมาดีมากนะครับ Sendex เนี่ยเราก็จริงๆเรามองว่า เราเริ่มยั้งนักลงทุนเนาะถ้าจำกันได้เนี่ยเราเริ่มเตือนไปตั้งแต่ระดับ 1,220 จุดแล้วล่ะว่ามันอาจจะเริ่มมีแรงขายทำกำไรได้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เองเนี่ยขึ้นมาทดสอบ 1240 นิดๆเนี่ยก็เริ่ม มีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างนะครับสำหรับเช้าวันนี้เพราะฉะนั้นช่วงสั้นเรามองว่าอาจจะย่อๆก่อนนะครับสำหรับ Sendex ก็ดูที่แนวรับที่เขาเบรกขึ้นมาเดิมเนาะก็คือ 1220 ครับสำหรับตัว Sendex ครับ คิดว่าเดี๋ยวรอไปดูแถวนั้นแล้วค่อยไปรับอีกทีได้ครับ
เนาะ แนวรับเหรอฮะคุณกิตถอยไปอีกกี่จุดนะฮะ
ใช่ใช่ ก็ถอยไปอีก จริงๆผมว่าผมให้ 1,200 ถึง 1,220 นะครับสำหรับตัว Sendex นะครับ
อื ม
ก็ถอยอาจจะมี รูมในการถอยให้ประมาณ 10-20 จุดประมาณนี้ได้ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆจริงๆผมว่าผมอยากให้มันย่อก่อนมากกว่านะเพราะจริงๆถ้ามันจะขึ้นแบบเป็นขาขึ้นที่มันแบบ strong หรือว่าแข็งแรงจริงเนี่ยผมว่ามันควรจะต้องมีการย่อลงมาสักขาหนึ่งก่อนครับแล้วค่อย
อืม
break high เดิมขึ้นไปใหม่อะไรเงี้ยผมว่าถ้าเป็นภาพนั้นจะค่อนข้างดูดีกว่าครับ
ได้เลย ก็รอดูนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ค่ะ
ได้ครับก็
เชิญคุณกิต มีกระแสอะไรต้องติดตามต่อสัปดาห์นี้ค่ะ
ได้ครับจริงๆก็อัปเดตสั้นๆเนาะก็เมื่อคืนนี้มีการประชุมFOMC นะครับก็ผลเนี่ยออกมาเป็นไปตามที่เราคาดไว้แหละแต่ว่าโอเคอาจจะมี ประเด็นที่ต้องติดตามนิดนึงก็คือเสียงเนี่ยมันออกมาเป็น9-2เสียงนะครับก็ไม่ได้เป็น11-0นะโดยคณะกรรมการ2ท่านเนี่ยก็เห็นนะครับว่าควรจะต้องปรับลดตัวอัตราดอกเบี้ยลงนะอย่างน้อยอีกสัก 0.25% นะเพราะว่าเขาอาจจะกังวลเรื่องตัวเงินเฟ้อที่อาจจะ พุ่งขึ้นมาได้ในอนาคตอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะต้อง มีการเบรกไว้บ้างนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าไอ้การที่รอบนี้ออกมาแล้ว คือสัญญาณของคุณโจโรพาเวลเนี่ยในการแถลงออกมาเนี่ยคือไม่ได้มีการ บ่งชี้เนาะว่าการประชุมในรอบถัดไปก็คือเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะ ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ดอกเบี้ยที่หวังๆกันไว้ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรได้นะครับสำหรับหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการลดดอกเบี้ยเนาะเป็นต้นนะครับแล้วก็ถ้าเราลองมาดูตัว CME Fed Watch 2 เนาะก็เป็นเครื่อง ชี้หนึ่งแล้วกันสำหรับตลาดให้ลองมาโหวตกันเล่นๆเนี่ยว่า ตอนนี้เขามองกันยังไงเนาะสำหรับตัวดอกเบี้ยนะครับเราจะเห็นว่าในการประชุมรอบถัดไปเนี่ยตลาดเนี่ยเริ่มกังวลแล้วว่าอาจจะไม่ลดนะครับก็ให้น้ำหนักเนี่ยตีว่าครึ่งๆก็ว่าได้นะครับพี่ม่อนแล้วก็ จะไปลดอีกทีเนี่ยก็คือการประชุมรอบหน้าๆเลยนะคืออีก2รอบถัดไปนั่นเองนะครับ โอเคถึงแม้ว่าในทั้งปีเนี่ยตลาดจะยังมองว่าลดอีก2ครั้งเนาะสำหรับดอกเบี้ยแต่ว่าพอไทม์ไลน์ของการเลื่อนมันช้าลงเนี่ยแน่นอนว่าไอ้ตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะต้องมีการเริ่มแข็งค่าขึ้นมาได้ครับเพราะว่าพอดอกเบี้ยลดลงช้าเนี่ยแน่นอนว่าค่าเงินดอลลาร์อาจจะเริ่มมีการแข็งค่ากระตุกขึ้นมาได้ครับหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ถือว่าอ่อนค่าลงมาค่อนข้างแรงนะครับสำหรับตัวดอลลาร์ index เนาะสำหรับค่าเงินดอลลาร์ในบ้านเรานะครับ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคเราจะสมมติลองดูนะไอตัว DXY เนี่ยจะเห็นนะครับว่าคือมันเริ่มมีแรงกระตุกขึ้นมาครับพี่มอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไป test แถวๆแบบ90 97 98 96อะไรแถวๆนั้นเนี่ยแล้วมันก็เริ่มมีแรงกระตุกขึ้นมาละซึ่งไอ้ประเด็นนี้เองเนี่ยคือผมมองว่ามันอาจจะ เริ่มเป็นสัญญาณเตือน สำหรับหุ้นไทยเหมือนกันครับพี่มอนรวมถึงทั้งฝั่งเลยนะทั้งตัว emerging market ด้วยเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราจำกันได้ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยต่างชาติเขา ซื้อหุ้นเราเยอะมากนะซื้อโหต้องบอกว่าซื้อหุ้นไทยค่อนข้างเยอะในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ตลอดทั้งเดือนนี้ก็ว่าได้นะครับแต่ว่าหลักเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งคือในช่วงนั้นเองอ่ะเงินมันกระจายจากตลาดสหรัฐมากกว่า เพราะว่าหนึ่งคือเขาอาจจะกระจายความเสี่ยงด้วยไม่รู้ว่าการเจรจาการค้าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็อาจจะขอหลบมากลุ่มที่มันเป็น กลุ่มที่ดูแล้วปลอดภัยซะหน่อยเช่นพวก emerging market อย่างบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็ประกอบกับบ้านเราเองต้องบอกว่ามีเป็นประเทศที่มี dividend yield ค่อนข้างสูงนะระดับ 3-4% เพราะฉะนั้นมันก็เป็นแหล่งพักเงินในระยะสั้นที่ค่อนข้างดีนะครับเราไม่แปลกใจว่าทำไมหุ้นแบงก์ในช่วงก่อนหน้านี้ถือว่า perform ขึ้นมาได้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เองเนี่ยผมมองว่าค่าเงินบาทอาจจะเริ่มกลับมาพลิกมาอ่อนค่าอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าด้วยดอลลาร์ที่เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาเบรกตัวnext line เดิมขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ดูแล้วอาจจะกลับไปสู่ระดับ100จุดได้ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวดอลลาร์ index นะครับเพราะฉะนั้นเงินบาทระยะสั้นระวังการอ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเงินบาทอ่อนค่าต่างชาติเองเขาก็อาจจะจำกัดเนาะการไหลเข้าของเงินทุนในรอบนี้ได้ครับพี่มอน
ค่ะ ได้
ครับก็เดี๋ยวผมให้
ก็ส่งผล นะ
ครับก็การลงทุนเนี่ยต้องบอกว่า แน่นอนพอเงินบาทกลับมาอ่อนค่าเนี่ยต่างชาติอาจจะเริ่มเห็นแรงขายหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เข้าหนักๆเหมือนช่วงก่อนแล้วเนาะเหตุผลหลักๆที่เงินบาทมันอาจจะกลับมาอ่อนค่าเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ อืม
คือถ้าเราลองดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับในช่วง GDP ไตรมาส 2เองเนี่ยหลายๆท่านอาจจะกังวลเนาะว่าเอ๊ะการที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขามาทำแบบนี้เนี่ยก็คือมาขึ้นภาษีหนักๆกับหลายๆประเทศแบบระดับ 20-30% เนี่ยมันจะดีกับประเทศเขาจริงหรือไม่นะครับเราก็เห็นละสะท้อนออกมาแล้วว่าตัวเลข GDP ในช่วง ครึ่งปีแรกของปีนี้ของสหรัฐเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนเดิมของสหรัฐอเมริกาแล้วกันก็คือในแง่ของการขาดดุลการค้ากับนานาประเทศเนี่ยพอภาษีต่างๆมันเริ่มปรับให้มันอยู่ในสถานะที่สหรัฐเองได้เปรียบมากขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ดุลการค้าของสหรัฐกลับมาดูดีขึ้นนะครับกลับมาแบบ ดูดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะมากนะต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยแหละมันเลยทำให้ในภาพรวมแล้วเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐดูกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เองเนี่ยก็คิดว่า นั่นแหละครับอย่างที่ผมเรียนไปดอลลาร์น่าจะกลับมาเริ่มแข็งเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เราเก็งๆกันไว้ในช่วงก่อนหน้านี้เช่น พวก finance เองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มมีแรงกดดันได้บ้างในช่วงสั้นๆครับพี่มอนอย่างMTC ติดล้อพวกนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นเร็วอย่างที่หลายๆคนวางไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ได้ครับ
ค่ะอืม ก็เลยต้องปรับ
ใช่ครับส่วนถ้าเราดูหน้าหุ้นไทยเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปว่าระยะสั้นอาจจะ มีแรงขายทำกำไรออกมาได้เนาะก็ดูที่แนวรับระดับ 1,200 จุดถึง 1,220 จุดนะครับส่วนหน้าหุ้นที่ดูแล้วน่าสนใจคือต้องบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้มันดันกันมาค่อนข้างหลายกลุ่มแล้วล่ะโดยเฉพาะพวกกลุ่มพลังงานเนาะ กลุ่มตระกูลปอเนี่ยขึ้นมาหมดเลยปตท.
ใช่
ปตท.สผ.หรือแม้กระทั่งพวก
GC
เปโตรเคมีเนาะ IVL พวกเนี้ยปตท.
ค่ะ
GC แล้วก็ Packaging ขึ้นมากันหมดแล้วคือกลุ่มที่อิงปัจจัยนอกประเทศเนี่ยดูแล้วขึ้นมาค่อนข้างดีด้วยการ เก็งกำไรว่าพอภาษีการค้าจะผ่อนคลายด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ผลประกอบการของเปโตรเคมีที่น่าจะค่อยๆดีขึ้นอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะหาหน้าหุ้นที่เล่นช่วงนี้ผมมองว่าถ้าจะตลาดจะไล่จริงๆเนี่ยมันควรจะไปไล่พวกที่ยัง laggard อยู่เนาะถ้าเราดูในตลาดแล้วเนี่ยกลุ่มที่มัน laggard จริงเนี่ยมันก็จะเป็นพวก โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเนี่ยต้องบอกว่าราคาหุ้น ลดลงไปค่อนข้างเยอะในช่วงก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ดูแล้วยังไม่ได้กลับมาเท่าที่ควรนะครับเราเห็นว่าBDMS BH หรือแม้กระทั่ง BCH เองเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยยังกองอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าตลาดจะหาหุ้นเล่นในช่วงนี้เองเนี่ยอาจจะกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีความน่าสนใจได้ครับ
อืม BDMS กับ BCH ใช่ไหมฮะ โอเค
จริงๆเรามองว่ามันก็มี character ที่ดีทั้ง3ตัวนะแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมชอบไปทาง
ค่ะอืม
BH กับ BDMS มากกว่าครับ คือ BCH เองเนี่ยเขาก็จะอิงแบบกลุ่มประกันสังคมเป็นหลักเนาะมันก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของประกันสังคมที่ปีนี้กลับมาจ่ายใน
อื ม อ๋อ
rate ที่มันกลับมาดีขึ้นจากปลายปีที่แล้วอยู่ประมาณ 8,000 อะไรอย่างเงี้ยในช่วง Q4 เนาะแต่ว่าปีนี้เองก็กลับมาในระดับที่ 12,000 บาทแล้วก็คือกลับมาดีขึ้น คือถ้าจะเล่นเนี่ยผมใจผมนะยังชอบ
ค่ะ อืม
พวก BDMS กับ BH มากกว่านะครับพี่มอน
ค่ะค่ะแต่ BH ก็ขึ้นมาแรงนะวันนี้พี่เห็นระดับ 170 บาท
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆก็วันเนี้ยก่อนเข้ารายการเองเราก็เลือกมาเป็น top pick ด้วยแหละคือเราเลือกมาตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดด้วยซ้ำเนี่ยเพราะอย่างที่เราบอกไปว่าคือโรงพยาบาลเนี่ยมันยัง
อืม
laggard อยู่ค่อนข้างเยอะคือจะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันยังไม่ได้ ขึ้นมาสักเท่าไหร่เลยนะครับทั้งที่ดัชนีเนี่ยขึ้นมาระดับแบบ200จุดขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยยังกองอยู่ด้านล่างทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นผมมองว่าซื้อตรงเนี้ย
ค่ะ
ไม่เสียหายครับแล้วก็โอเคrisk reward เนี่ยน่าสนใจแพ้ก็แพ้นิดเดียวแต่ว่าถ้าได้เนี่ยดูแล้วมันได้เยอะนะครับก็ถ้าเราเลือกเนี่ยจริงๆมันได้ทั้ง3ตัวนะโรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าราคามันดูน่าสนใจทั้งหมดแหละแต่ว่าเราอาจจะชอบไปทาง
อืม
BDMS กับ BH มากกว่าครับ
ค่ะ ลองดูนักทุนอ่ะแล้วมีตัวอื่นแบบไหนอะไรไหมฮะคุณกิตค่ะ
ส่วนกลุ่มอื่นที่มองว่าน่าสนใจเนี่ยเราเลือกวันนี้เนี่ยเราเลือก OR มาให้กับนักลงทุนกันนะครับ
หุ้นปั๊มอือ
ใช่ครับ OR จริงๆแล้วเราเคยแนะนำไปบ้างนะครับแล้วก็แนะนำให้เตือนในการขายทำกำไรไปในช่วงหนึ่งเหมือนกันนะช่วงเดือนสัก 2-3 เดือนก่อนเนี่ยที่เขาขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในรอบนี้เองเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณที่มีความน่าสนใจของ OR อีกรอบหนึ่งก็คือจริงๆแล้วถ้าเราไปดูผลประกอบการเนาะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ดูแล้วมันอาจจะออกมา เกินที่ consensus หรือว่านักวิเคราะห์ในตลาดเขาคาดการณ์เอาไว้นะครับก็คือผลประกอบการเนี่ยครึ่งปีแรก มันคิดไปเป็น 60% ของทั้งปีที่นักวิเคราะห์ในตลาดทำกันไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นดูแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยแล้วก็ทั้งปีเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันครับพี่มอนที่นักวิเคราะห์เขาจะตัดสินใจเนาะในการปรับประมาณการ ตัวกำไรปีนี้ขึ้นครับพี่มอนเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยเรามองว่าตัว upside ทั้งในแง่ของกำไรแล้วก็ ราคาเป้าหมายเนี่ยมีความ น่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะปรับประมาณการตัวราคาเป้าหมายแล้วก็กำไรปีนี้ขึ้นด้วยครับ สำหรับ OR
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าหลายๆคนอาจจะกังวลเนาะว่า
ค่ะ
OR เขามีธุรกิจที่กัมพูชาเนี่ยจะได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับตัวรายได้ในกัมพูชาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งในอนาคตเองถ้าจะมีการถอนการลงทุนในกัมพูชาเป็นต้นเนี่ยก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้แหละเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนเนี่ย
อืม
ผมมองว่าค่อนข้าง น่าสนใจเนาะก็ค่อนข้างปลอดภัยมากๆนะครับรวมถึงตัวธุรกิจที่เป็น non oil ของเขาเนี่ยเช่นพวก Amazon ที่เป็นร้านกาแฟเนี่ยก็ ขยายสาขาเร็วมากนะครับแล้วก็ตัวราคากาแฟเองก็เริ่มปรับลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราดูแล้วเนี่ยหลายๆปัจจัยมันค่อนข้างส่ง OR เหมือนกันครับพี่มอนเรามองว่าในรอบนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเบรกเส้นกดในรอบนี้ได้เนี่ย downtrend line ในรอบนี้ได้เนี่ยผมมองไปนู่นเลยนะผมมองมีโอกาสที่จะไป test ระดับแบบ16 17 บาทแถวๆนั้นเลยครับสำหรับ OR นะครับ
ไปตัดไปที่จองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ไปแถวแถวนั้นแหละเพราะว่าตอนที่จองมามันก็จะระดับนั้นเนาะแต่ว่าเรามองว่าในรอบนี้คือหลายๆปัจจัยเขาดู
อืม
มีความน่าสนใจครับปัจจัยเสี่ยงก็โอเคอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ปัจจัยบวกเนี่ยดูแล้วค่อนข้างเข้ามาเรื่อยๆเนาะโดยเฉพาะตัวผลประกอบการที่ผมบอกไปว่าดูแล้วนักวิเคราะห์มีโอกาสที่จะเอาประมาณการขึ้นเหมือนกันครับพี่มอนอืม
อืมอ่ะ OR ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่นักลงทุนไทยทั้งประเทศติดอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าราคาจอง
อืม น่าจะจองกันมาเยอะ
ใช่ใช่อ่ะได้ค่ะคุณกิตสำหรับวันนี้ก็ สั้นๆไปก่อนเนาะกับเรื่องราวของข้อมูลที่คุณกิตเอาออกมาแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วมี
ได้ครับ
CPO CPX HANA ยังถือครองต่อไหมฮะ
ใช่ครับ
IVL
จริงๆ CPO CPX เนี่ยเรา มองว่าถือต่อไปได้นะแต่ฮาน่าเนี่ย
ค่ะ
คือเราแนะนำมาแบบสักพักหนึ่งแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะใช่
คือแล้วเรามองว่าการขึ้นมาระดับนี้เองเนี่ยอาจจะเริ่ม แตะเบรกนิดนึงครับคืออาจจะต้องเริ่มหาจังหวะทำกำไรผมมองว่าอาจจะรอดูเนี่ยแถวตอนนี้มัน ผมมองว่า แถวแถว20 21 22 บาทเนี่ยอาจจะเริ่มทยอยแบบแบ่งทำกำไรกันได้บ้างครับแล้วก็อาจจะติดไว้อีกหน่อยนึงไปดูลุ้นๆแถว25 บาทแถวๆนั้นได้ครับอืม
ได้เลยค่ะคุณกิตก็ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูลของคุณกฤ